กำลังทดลองขับกลับอยู่นะครับ จากชลบุรีกลับกทมครับ
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้แปลกมากเลยนะครับ เจอแต่รถสีทอง เอาละครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ธรรมดานะครับ เปิดไว้ที่ราคา 49,000 บาทนะครับ คันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ใครหารถเอาไว้ใช้งานลองโทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่เพชรเกษม 81 นี่เองนะครับ ใครหารถแนวนี้ไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้คล่องๆนะครับ ขนาดกระทัดรัดแล้วก็ประหยัดซะด้วยนะครับ เป็น Honda City นะครับ ภายในก็ยังเป็นกำมะหยี่จากโรงงานเดิมๆอยู่นะครับ ราคาแบบนี้ก็ถ้าใครหาเอาไว้ใช้งานสนใจโทรได้เลยนะครับ รถใช้งานปกตินะครับ อย่างตัวอย่างของตอนที่เริ่มต้นคลิปมานะครับ ใช้งานปกติเลย ที่เหลือนะครับ ท่านต้องไปทดลองขับแล้วก็จะรู้ครับว่ามันเป็นแบบใดนะฮะ นี่นะครับ สภาพภายในประมาณนี้นะครับ ถ้าใครหาเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เวลาที่เจอรถสวยๆนะครับ จะรีบเอามาลงมาเอามาฝากนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถในราคาประหยัดกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ